นักบินอวกาศกลุ่มหนึ่งได้เป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เหยียบดาวอังคาร จากนั้นบนดาวอังคารก็เกิดพายุทรายทำให้เหล่านักบินอวกาศต้องอพยพกลับเหลือเพียงมาร์ควัตนีหรือพระเอกของเราที่อยู่ที่นั่นเพียงลำพัง ไม่มีทางใดที่เขาจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปได้ และเสบียงอาหารที่มีอยู่ก็คงจะหมดไปก่อนที่จะมีคนมาช่วย นอกจากสภาพอากาศอันเลวร้าย เครื่องมือเครื่องใช้ก็ยังไม่พร้อม อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาอาจเสียชีวิตได้ แต่เขาเองก็ไม่ย่อท้อ เขาได้พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Martian กู้ตาย หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านไมล์และถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมานะครับพระเอกกับเพื่อนๆก็เพิ่งจะติดตั้ง HAB หรือว่าฐานที่อยู่อาศัยบนดาวอังคารได้สำเร็จ แต่ในตอนนั้นเนี่ยมันก็ดันมีพายุขนาดใหญ่กำลังตรงเข้ามาหาพวกเขาพอดี ผู้การก็เลยสั่งให้ทุกคนนั้นรีบอพยพโดยด่วน แต่ก็ดันมีหลายคนนะครับที่เหมือนจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับผู้การ และก็มีพระเอกด้วยหนึ่งในนั้น ประมาณแบบว่ามันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น เครื่องมือมันอาจจะคำนวณผิดนะ ลองเอา HAB ผูกติดกับยานดูไหมล่ะ มันอาจจะอยู่ได้ก็ได้ แต่ก็ยังไม่ทันไรเลยนะครับพายุเนี่ยมันก็ได้พัดจานดาวเทียมมาชนเข้ากับพระเอกอย่างจัง เพื่อนๆที่อยู่บนยานก็ได้รับสัญญาณว่าชุดของพระเอกนั้นได้พังลงแล้ว ด้วยความที่ชุดมันรั่วแรงดันก็เข้าไป พระเอกน่าจะอยู่ได้ไม่เกินหนึ่งนาทีด้วยซ้ำด้วยความที่ผู้การนั้นเป็นห่วงพระเอกมากๆจึงตัดสินใจเดินตามหาพระเอก แต่ลูกเรือบนยานก็บอกว่ายานน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับผู้การ พวกเราจะเอายังไงต่อ เพื่อความปลอดภัยของลูกเรือที่เหลือ เธอเนี่ยจึงจำยอมต้องทิ้งพระเอกไป แล้วก็แจ้งไปทางนาซาว่าพระเอกนั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว พอข่าวไปถึงโลกมันก็เลยสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวโลกเป็นอย่างมาก ที่นาซานั้นได้เสียพระเอกไป แต่ที่ไหนได้หลังจากพวกลูกเรือนำยานออกไปจากดาวอังคารเนี่ยพระเอกนั้นก็ได้สามารถรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ถึงเขาจะโดนเหล็กเสียบทะลุชุดไป แต่ว่าเหล็กที่เสียบนั้นมันก็ดันไปอุดรูรั่วของชุดเอาไว้ด้วย และถือว่าเป็นโชคดีอย่างมากที่ HAB เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ซึ่งพระเอกนั้นเขาก็ได้เข้าใจเพื่อนๆเขานะครับ แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่คิดเลยว่าตัวเองจะรอดมาได้ ไม่แปลกที่เพื่อนจะคิดว่าเขาตาย และตลอดทั้งเรื่องพระเอกก็จะบันทึกเหตุการณ์ต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันเอาไว้ ตามประสาพวกนักวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้นะครับพระเอกก็ต้องมาคิดว่าจะทำยังไงให้ต่อกับอุปกรณ์สื่อสารได้นะครับ ซึ่งภายใน HAB เนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อสื่อสารกันข้ามดาว และจะส่งสัญญาณไปที่โลกนะก็ต้องใช้เวลานานถึง สี่ ปี กว่าที่โลกนั้นจะได้รับสัญญาณจากทางนี้ อาหารและน้ำที่มีอยู่เนี่ยมันก็น่าจะอยู่ได้เพียง สามสิบเอ็ด วันเท่านั้น และที่สำคัญเนี่ย HAB เนี่ยถ้าเกิดมันรั่วแม้แต่นิดเดียวมันก็จะถูกระเบิดไปด้วยแรงดันทันที ถึงแม้ว่าหนทางการรอดชีวิตของพระเอกเนี่ยจะแทบไม่มีเลย แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ยอมแพ้ จนเข้ามาสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พระเอกก็เริ่มตั้งสติและก็จัดเตรียมเสบียงอาหารใหม่อีกครั้ง ไม่เท่านั้นพระเอกก็ยังพบอาหารที่มีอยู่ของเพื่อนๆอีกมากมาย ที่เขาลืมคำนวณไปด้วย จากเขาคนเดียวเนี่ยถ้ารวมกับของเพื่อนๆไปแล้วนะครับมันก็จะอยู่ได้อีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย วัน แล้วก็โชคดีที่พระเอกนั้นเป็นคนที่เก่งทางเรื่องพฤกษศาสตร์ด้วยซึ่งมีความเชี่ยวชาญทางด้านพืชนั่นเอง เขาก็เลยหาทางปลูกพืชบนดาวอังคาร แม้ว่าสภาพบนดาวอังคารนั้นจะไม่ต่างอะไรกับทะเลทรายบนโลก แต่ว่าพระเอกนั้นก็เหมือนยังมั่นใจในฝีมือของตัวเอง และก็พูดติดตลกนะครับว่าดาวอังคารเนี่ยมันจะแพ้ผม เข้าสู่วันที่ สามสิบเอ็ด ครับ พระเอกนั้นก็เอาขี้ของเพื่อนมาทำเป็นปุ๋ยให้กับมันฝรั่งของเขา วันที่ สามสิบหก เนี่ยปัญหาก็เริ่มมาแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้พระเอกนั้นขาดน้ำที่จะเพาะปลูกมันสำปะหลังของเขา พระเอกก็เลยวางแผนที่จะผลิตน้ำขึ้นมาเอง โดยใช้ออกซิเจนไฮโดรเจน และก็นำมาเผา ใช้ไฮบ็อกซินรวมกับสารเร่งไอลิเทียม ก็จะทำให้ได้ไนโตรเจน และก็มีไฮโดรเจนอีกที เอาเข้าไปที่แคบๆ แล้วก็ทำให้พวกมันติดไฟ สุดท้ายเนี่ยก็จะได้น้ำออกมา แต่ปัญหาใหญ่นั้นก็คือวัสดุที่มีของนาซามันถูกออกแบบมาให้ไม่ติดไฟทั้งหมด เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวว่ามันจะเกิดเหตุไฟไหม้บนยาน และจะไม่สามารถดับได้ พระเอกก็เลยต้องหาทางจุดไฟให้ได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของพระเอกที่พระเจ้านั้นไม่ได้ทิ้งเขาไปไหน แล้วพระเอกก็ได้ใช้ไม้กางเขนของเพื่อนมาเผาติดไฟ ถึงแม้ว่าเขาจะลืมคำนวณออกซิเจนที่ใช้ออกมาจนเกิดความผิดพลาด แต่ว่าด้วยความที่เขานั้นเป็นคนที่ไม่เคยย่อท้อ มันทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็สามารถทำน้ำออกมาได้สำเร็จ และพอเข้าสู่วันที่ ห้าสิบสี่ พืชผลที่เขาปลูกเนี่ยมันก็ได้เริ่มเจริญเติบโตตามที่เขาคาดการไว้ ส่วนทางด้านบนโลกนี้ตอนนี้พวกเขากำลังไว้อาลัยให้กับพระเอกวินดี้เจ้าหน้าที่นาซาที่อยู่บนโลกก็ได้เจอภาพแปลกๆบนดาวอังคาร ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ยานเฮอร์เมสหรือว่ายานของพวกผู้การ แล้วก็เพื่อนๆของพระเอกที่ไปด้วยกันตอนนี้พวกเขายังเดินทางมาไม่ถึงโลก และวินดี้เนี่ยก็ได้รับแจ้งว่าเขาได้เจอภาพแปลกๆ พอทุกคนมาเห็นเนี่ยก็ตกใจกันหมด อย่าบอกนะว่าเขาสามารถรอดมาได้ และเขาอยู่กินยังไง และก็ถกเถียงกันว่าจะส่งยานไปช่วยเหลือดีหรือยังไง เพราะว่าการที่ออกไปนอกอวกาศนั้นแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องใช้งบประมาณเยอะและอันตรายมากๆ จะทิ้งเขาไปอย่างนั้นหรือว่าไปช่วยเขาดี แต่สุดท้ายนะครับก็ออกแถลงการว่าตอนนั้นพระเอกยังไม่ตาย ก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับคนทั้งโลก ตัดไปที่พระเอกตอนนี้เขาเริ่มคำนวณว่าอีก สี่ ปีเนี่ยยานที่จะมารับเขา มันจะลงไปจอดที่จุดไหน และและจะหาทางติดต่อยังไงที่จุดนั้น พระเอกก็ได้เริ่มเดินทางออกไปที่จุดนั้น และมันก็ต้องใช้เวลาถึง ห้าสิบ วันเลยทีเดียว ที่โลกเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่าพระเอกนั้นพยายามที่จะหาทางติดต่อกับพวกเขาอยู่ ซึ่งตอนนี้พระเอกยังไม่รู้ว่านาซานั้นเห็นพวกเขาแล้ว นักข่าวก็เลยกดดันว่านาซาคุณจะช่วยเขาไหมหรือคุณจะทิ้งเขาไว้ที่นั่น ตอนนี้นะครับที่นาซาก็ประชุมกันเครียดมาก บูธหัวหน้าทีมสร้างยานอวกาศก็เลยบอกว่าผมขอเวลาทำยานอวกาศพิเศษเพียง หก เดือนเท่านั้นสำหรับส่งเสบียงโดยเฉพาะแบบไปถึงเร็วที่สุด พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ เก้า เดือนถึงจะไปที่นั่นได้ แต่ว่าผู้บริหารนาซาก็ยังบอกว่าผมไม่โอเค ผมให้เวลาคุณแค่ สาม เดือนก็พอ เดี๋ยวจะหางบเพิ่มให้ ซึ่งก็วุ่นวายนะสิครับทีนี้พอเข้าสู่วันที่ เจ็ดสิบเก้า พระเอกก็เริ่มออกตามหาจานดาวเทียมส่งสัญญาณภาพของทีมที่มาก่อนหน้านี้ แล้ววันที่ หนึ่งร้อยเก้า เขาก็สามารถซ่อมมันได้สำเร็จ ซึ่งนาซาที่สังเกตการณ์เนี่ยนะครับก็ได้คาดเดาเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยครับว่าพระเอกนั้นกำลังพยายามที่จะทำอะไรอยู่ เขาเนี่ยก็เลยเตรียมรอรับสัญญาณภาพจากพระเอกเลย และในที่สุดนะครับพวกเขาเนี่ยก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้สำเร็จ โดยที่พระเอกนั้นจะปักคำตอบไว้รอบๆกล้อง และให้นาซานั้นหันกล้องไปตามคำตอบนั้น พระเอกก็จะตั้งเลขฐาน สิบหก เอาไว้ แล้วก็ค่อยมาแกะเป็นตัวอักษรทีหลัง นาซานั้นก็หาวิธีที่ให้พระเอกเนี่ยสามารถแฮกรถเพื่อที่จะได้คุยกันได้แบบชัด และพอพระเอกสามารถทำได้สำเร็จ นาซาก็บอกว่าจะส่งอาหารไปให้ก่อน มันเป็นทางเดียวที่จะสามารถทำให้ได้เร็วที่สุดในตอนนี้ และปลอดภัยที่สุด และเราจะส่งยานมาช่วยเหลือไปอีกที ซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ก็เลยถามว่าเพื่อนในทีมรู้หรือยังว่าเขานั้นยังไม่ตาย เพื่อนจะได้ไม่เสียใจ ซึ่งทางนาซาก็ยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้บอกกับพวกเพื่อนๆ เพราะว่านาซากลัวว่าเพื่อนของพระเอกนั้นจะเสียสมาธิ เพราะภารกิจสุดท้ายที่พวกเขาต้องทำก็คือ ต้องกลับมาบนโลกอย่างปลอดภัย พระเอกก็เหมือนจะน้อยใจนาซาอยู่เหมือนกันนะครับ สุดท้ายนะครับนาซาก็เลยยอมบอกเพื่อนของพวกเขา ผู้การกับเพื่อนๆที่เหลือเนี่ยก็รู้สึกผิดมากๆที่ทิ้งพระเอกไว้แบบนั้นนาซาเนี่ยก็เลยเริ่มคำนวณแล้วครับว่าไอ้พืชผลที่พระเอกปลูกเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกประมาณ เก้า ก้าร้อยสิบสอง วัน กับเวลาที่พวกเขานั้นคำนวณว่าจะส่งเสบียงไปถึงพระเอกมันมีทั้งหมด แปดร้อยหกสิบแปด วัน ซึ่งมันจะไม่สามารถพลาดได้เด็ดขาด และถ้าพลาดก็อาจจะเสียพระเอกไปได้ และถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะโชคดีมากๆที่สามารถติดต่อกับนาซาได้แล้ว แต่สุดท้ายวันที่โชคร้ายก็มาเยือนเขาอีกครั้ง วันนั้นพายุบนดาวอังคารแรงมากจนฮับรั่วและเกิดระเบิดด้วยแรงดันทันที ออกซิเจนในนั้นแทบจะไม่เหลือแล้ว ทุกอย่างหมดไปอย่างรวดเร็ว นับถอยหลัง สิบเปอร์เซ็นต์ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พืชที่ปลูกมาทั้งหมดเนี่ยก็ตายไปด้วยความเย็นทันที พระเอกก็เลยต้องเอาชุดสำรองของเพื่อนๆมาใช้หายใจไปก่อน และก็เข้าไปอยู่ในรถอีกคัน แต่ว่าแต่ก็ยังดีนะครับที่พระเอกนั้นได้ปลูกมันฝรั่งไว้แบบมากมาย ซึ่งมันก็น่าจะกินได้ประมาณ หกร้อย วัน ผู้บริหารนาซาเนี่ยก็เร่งงานบูธเลยครับ ให้ทำงานให้เสร็จภายใน สี่สิบเจ็ด วัน และเพื่อไม่ให้พระเอกนั้นสิ้นหวังนะครับนาซาก็เลยติดต่อให้พระเอกนั้นคุยแชทกับเพื่อนๆได้ครับ ซึ่งพระเอกก็ดีใจมากๆ และก็ได้แซวผู้การว่าคุณนั้นมีแต่เพลงดิสโก้เห่ยๆทั้งนั้นเลยนะ พอเริ่มตั้งสติได้เขาก็เริ่มกลับไปซ่อมแฮปอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ที่นาซาบนโลกก็ทำงานกันแทบไม่ได้หลับได้นอนกันเลย หนึ่งในนั้นนั่นก็มีลิซซี่ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าลิซซี่นั้นจะสามารถคิดอะไรได้อยู่พอดี ด้านบูธนะครับก็บอกกับหัวหน้าว่าตอนนี้ยานใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ว่าเขาขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งได้ไหมขอทดสอบยานก่อน ผู้บริหารก็บอกว่ามันจะไม่ทันนะสิกูให้เวลามึงแค่ สิบห้า วันเสร็จแค่ไหนเอาแค่นั้นเลยไม่ต้องทดสอบ ซึ่งตอนนี้นะครับที่ดาวอังคารเนี่ยพระเอกตอนนี้ก็เริ่มผอมแห้งแล้ว ต้องกินแต่ละอย่างอย่างประหยัดมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายนี่ทีมของบูธเนี่ยเขาก็ได้ทำงานได้จนสำเร็จ แต่ก็อย่างว่าระยะเวลาที่เร่งเขามากๆเนี่ยเวลาทดสอบก็ไม่มี พอยานขึ้นไปได้แป๊บเดียวนะครับก็เกิดระเบิดขึ้นทันทีทำให้เสียเวลาและเสียทั้งงบประมาณ ทั้งหมดกลายเป็นศูนย์ทันที พระเอกก็เลยถามกับนาซาว่าปล่อยยานออกมาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพอเขารู้ข่าวแล้วว่ายานนี้เกิดระเบิดวันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เนี่ยเขาก็เริ่มทำใจแล้ว แล้วก็ขอร้องให้ผู้การด้วยนะครับว่าถ้าถึงโลกเมื่อไหร่นะให้ไปบอกพ่อกับแม่ของผมว่าอย่าเสียใจเลย ผมรู้ว่าคุณไม่กล้าไปเจอกับพ่อกับแม่ผมหรอก แต่ว่าช่วยไปเจอกับพวกเขาที แล้วบอกว่าผมยอมตายได้ ผมยอมตายเพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และผมรักพ่อกับแม่มากๆ ทางด้านองค์กรอวกาศของจีน พอเขาเห็นว่าสหรัฐอเมริกาพบกับปัญหาที่ไม่สามารถไปช่วยพระเอกได้ เขาก็เลยตั้งใจที่จะช่วย โดยการส่งเสบียงแทนแลกกับการสำรวจดาวอังคารครั้งต่อไปของนาซาเขาขอเข้าร่วมด้วย และทันใดนั้นเองลิชชี่เนี่ยก็เหมือนว่าจะคำนวณเสร็จพอดีนะครับ โดยแผนของลิชชี่ก็คือเขาจะใช้ยานเฮอร์เมสของเพื่อนพระเอกนั่นแหละครับ วนกลับไปที่ดาวอังคารอีกครั้ง แล้วก็ให้พระเอกใช้ยานกู้ชีพบินขึ้นมาจนหลุดพ้นแรงดึงดูด แล้วก็ไปรับตัวกันในตอนนั้น ซึ่งแผนของเขาเนี่ยก็ได้คำนวณมาแล้วครับว่าจะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด วัน นาซาก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลยต้องใช้แผนของลิชชี่ ซึ่งนาซาเนี่ยก็ได้ถามความสมัครใจของเพื่อนพระเอกที่อยู่ในยานเฮอร์เมส ซึ่งพวกเขานะครับก็ยอมสละเวลาอีกหลายปีเพื่อกลับไปช่วยพระเอกอีกครั้ง ทางจีนก็เลยเปลี่ยนการส่งเสบียงไปที่ยานเฮอร์เมสแทน เข้าสู่วันที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด พระเอกก็หิวโซผอมแห้งมากๆ และพระเอกก็ได้รู้แผนของนาซาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขากำลังจะเดินทางไปที่จุดนัดพบ วันที่ ห้าร้ ร้อยสิบเจ็ด พวกนาซาก็เลยมาคำนวณกันใหม่อีกครั้งเพราะว่ายานเฮอร์เมสเนี่ยจะเข้าไปใกล้ดาวอังคารมากไม่ได้เพราะถ้าโดนดาวอังคารดึงดูดเนี่ยจะทำให้เขาเสียเชื้อเพลิงเป็นอย่างมากในการฉีดตัวเองออกไปและมันก็จะทำให้เชื้อเพลิงไม่พอที่จะทำให้พวกเขานั้นกลับมาถึงโลกส่วนยานกู้ชีพของพระเอกนั้นก็ต้องทำให้มันเร็วที่สุดและทางเดียวที่จะเพิ่มความเร็วให้กับมันได้ก็คือต้องลดน้ำหนักด้วยการถอดชิ้นส่วนบางอย่างออกและที่สำคัญก็คือส่วนหัวเพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่หนักที่สุดบูธเนี่ยก็เลยนำเสนอว่าให้เอามันออกไปแล้วก็เอาผ้าใบมาปิดแทนซึ่งมันจะอันตรายมากๆพระเอกต้องใส่ชุดพิเศษซึ่งเป็นชุดที่มันจะทำให้พระเอกเนี่ยไม่สามารถบังคับยานได้ต้องให้ผู้ที่อยู่ในยานเฮอร์เมสเนี่ยเป็นคนบังคับระยะไกลพอพระเอกรู้แผนแบบนี้แล้วเขาก็เลยค่อนข้างที่จะกลัวแผนนี้นะครับแล้วก็ถามกับพวกนาซาปฏิตลกไปว่านี่มึงเอาจริงเหรอมึงจะทำให้กูแบบนี้จริงๆเหรอแต่มันก็ไม่มีทางเลือกอะครับพระเอกก็เลยต้องทำตามที่พวกนาซาบอกจนเข้าสู่วันที่ห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วยานเฮอร์เมสของเพื่อนๆพระเอกเนี่ยก็มาถึงสักทีและเหตุการณ์นี้นะครับมันก็ได้ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกพระเอกก็ดีใจมากๆที่ทุกคนบนโลกเนี่ยระดมทั้งกำลังระดมทั้งสมองมาช่วยเขาและเพื่อนๆก็ยอมเสียสละเวลาตั้งหลายปีเพื่อกลับมาช่วยเขาซึ่งพอแผนการเริ่มขึ้นนะครับก็ดูเหมือนว่ายานของพระเอกนั้นจะทนไม่ไหวพระเอกก็เลยเกิดเป็นลมไปแล้วก็ซี่โครงหักด้วยและพอไม่มีเสียงส่งสัญญาณจากพระเอกพวกเพื่อนๆพระเอกเนี่ยครับก็เลยต้องมาคำนวณกันเองว่าจะทำยังไงกันต่อเชื้อเพลิงบนยานของพระเอกหมดแล้วมันก็ยังห่างจากจุดที่รับตัวถึงประมาณหกสิบแปดกิโลเมตรแต่พอพระเอกรู้สึกตัวขึ้นก็ตั้งสติได้เขาเนี่ยก็เลยเสนอแผนการว่าเขาจะหาอะไรบางอย่างมาเจาะถังอากาศให้ชุดเนี่ยพุ่งขึ้นไปเหมือนไอรอนแมนถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะพูดติดฮาๆหน่อยครับแต่ว่าความคิดเนี่ยเขาก็จะทำแผนนี้จริงๆด้วยผู้การก็เห็นว่าพระเอกนั้นเป็นคนบ้าๆบอๆไม่คิดจะเชื่อแผนนี้ได้แต่ว่ายานนี้มันก็ไม่มีพลังงานเพียงพอแล้วถ้าเกิดขยับเข้าไปใกล้อีกนิดเชื้อเพลิงก็อาจจะไม่พอที่จะกลับถึงโลกเธอจึงให้ลูกเรือเนี่ยครับทำระเบิดขึ้นมาเพื่อที่จะระเบิดส่วนท้ายของยานเพื่อที่จะผลักตัวยานเข้าไปหาพระเอกให้ได้มากที่สุดแต่นั่นแหละครับมันก็ยังห่างอยู่ดีผู้การก็เลยพยายามที่จะเข้าไปรับตัวพระเอกให้ได้แต่ว่าสายเคเบิลเนี่ยมันก็ดึงจนสุดแล้วซึ่งพระเอกเนี่ยก็เลยใช้แผนไอรอนแมนของเขาทันทีครับซึ่งก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันเพราะว่าลมเนี่ยมันพุ่งไปแบบไม่หยุดเลยแต่ว่าผู้การนั้นก็สามารถรับตัวพระเอกเอาไว้ได้พระเอกก็ยังมาแซวผู้การด้วยนะครับว่ารสนิยมเพลงของผู้การเนี่ยมันแย่จริงๆคือตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่บนดาวอังคารเนี่ยเขาก็ได้ฟังเพลงดิสโก้เห่ยๆของผู้การอย่างนี้อย่างเดียวและในที่สุดนะครับภารกิจช่วยเหลือพระเอกนั้นก็ได้สำเร็จลุล่วงและพอเขากลับมาที่โลกเขาก็ได้มาสอนกับพวกนักบินอวกาศรุ่นใหม่ๆว่าอวกาศนี้มันไม่เคยปราณีให้กับเรามันจะทำให้เราท้อแท้และสิ้นหวังเพราะฉะนั้นพวกนายจงอย่ายอมแพ้และก็สู้มันต่อไปและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่ผมได้สปอยไปเมื่อสักครู่นี้และถ้าหากทุกท่านชอบก็สามารถคอมเมนต์และผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าหากผิดพลาดประการใดขออภัยในณที่นี้ขอบคุณครับ